แม่บ้านถูกดูถูกกลับมาเป็นเจ้าของบริษัท วันที่ฉันถูกสามีและแม่ยายไล่ออกจากบ้าน พวกเขาไม่รู้ว่าฉันคือทายาทหญิงที่หายไปของตระกูลมหาเศรษฐี มันเป็นคืนที่ฝนตกหนักที่สุดในรอบปี ฉันยืนเปียกโชกอยู่หน้าบ้านหลังใหญ่ที่เคยเป็นบ้านของฉันมาสามปี มือถือกระเป๋าใบเล็กใบเดียว ที่แม่ยายยอมให้เอาไปได้ เสื้อผ้าที่ใส่อยู่ก็เป็นชุดเก่าๆ ที่ซักจนสีซีดไปหมดแล้ว แต่รู้ไหม สิ่งที่เจ็บปวดกว่าฝนที่ตกใส่ตัว คือคำพูดที่แม่ยายพูดก่อนจะปิดประตูทิ้งฉันไป เธอบอกว่าทุกอย่างในบ้านนี้เป็นของเรา แกไม่มีสิทธิ์อะไรเลย แม้แต่ชุดที่ใส่อยู่ก็ยังเป็นของบ้านนี้ แต่เราใจดีให้ไปก็แล้วกัน ฉันจำได้ชัดเจน ตอนที่เธอพูดประโยคนั้น สามีของฉัน พัดกำลังยืนกอดเลขาสาวคนใหม่อยู่ข้างหลัง เขาไม่ได้หันมามองฉันแม้แต่ครั้งเดียว แต่เดี๋ยวก่อน ฉันต้องเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นก่อน ว่าทำไมฉันถึงมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้สามปีก่อน ฉันชื่ออารยา ตอนนั้นฉันเพิ่งจบปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจจากต่างประเทศ ทำงานในบริษัทชั้นนำด้วยเงินเดือนหลักแสน แต่ฉันมีความลับที่ไม่มีใครรู้ ฉันคือทายาทหญิงคนเดียวของตระกูลธุรกิจใหญ่ที่มีมูลค่าหลายหมื่นล้านบาท คุณปู่ของฉันเป็นเจ้าของกลุ่มบริษัทที่มีชื่อเสียงมาก แต่ฉันไม่อยากอยู่ในโลกนั้น ไม่อยากถูกบังคับให้แต่งงานกับคนที่ไม่รัก ไม่อยากใช้ชีวิตแบบที่คนอื่นวางแผนให้ ฉันเลยหนีออกมา เปลี่ยนชื่อ ใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาทั่วไป แล้วฉันก็เจอพัด เขาเป็นผู้จัดการฝ่ายขายในบริษัทขนาดกลางแห่งหนึ่ง หล่อ พูดจาดี ดูเหมือนคนดี เราเดทกันสองปี แล้วก็แต่งงาน ตอนแรกฉันคิดว่าชีวิตแต่งงานจะสวยงามเหมือนในฝัน แต่ความฝันกลับกลายเป็นฝันร้ายตั้งแต่คืนแรกที่ไปอยู่บ้านสามี แม่ยายวันนา เธอเป็นผู้หญิงที่ดูดีจากภายนอก พูดจาสุภาพเวลามีคนอื่นอยู่ แต่พอเหลือแค่คนในบ้าน เธอกลายเป็นคนละคน คืนแรกที่ฉันไปอยู่บ้านสามี แม่ยายเรียกฉันมาคุยตอนที่พัดไปอาบน้ำ เธอบอกว่าในบ้านนี้มีกฎ ผู้หญิงที่แต่งงานเข้ามาต้องลาออกจากงาน ผู้หญิงที่ดีต้องอยู่บ้าน ดูแลสามีและครอบครัว ฉันพยายามอธิบายว่าฉันรักงาน อยากทำงาน แต่เธอตัดบทฉันทันที เธอบอกว่าถ้าไม่ยอมทำตามก็ไม่ต้องอยู่บ้านนี้ ฉันหันไปขอความช่วยเหลือจากพัด แต่เขากลับพูดว่าแม่พูดถูกนะ ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วควรอยู่บ้าน เงินเดือนเท่านั้นเอง ตอนนั้นฉันยังรักเขา ยังเชื่อว่าเขาคงมีเหตุผล เลยยอมลาออกจากงาน นั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย พอฉันลาออกจากงานแล้ว แม่ยายก็เริ่มสั่งให้ฉันทำงานบ้านทุกอย่าง ตื่นตอนตีห้าทำอาหารเช้าให้ทั้งบ้าน ล้างจาน ซักผ้า ถูบ้าน ปัดกวาด ทำอาหารกลางวัน ทำอาหารเย็น ซักผ้าอีกรอบ แล้วก็นอนตอนเที่ยงคืน ทุกวันเป็นแบบนี้ ไม่มีวันหยุด ไม่มีวันพัก แม่ยายจะคอยจับผิด ถ้าอาหารไม่อร่อยก็ต่อว่า ถ้าบ้านไม่สะอาดก็ต่อว่า ถ้าผ้าซักไม่นุ่มก็ต่อว่า ฉันพยายามทน พยายามทำให้ดีที่สุด เพราะคิดว่าสักวันแม่ยายคงจะยอมรับฉัน แต่มันไม่เคยดีขึ้นเลย มันแย่ลงทุกวัน วันหนึ่ง แม่ยายจัดงานเลี้ยงที่บ้าน เชิญเพื่อนสนิทมาหลายคน ฉันทำอาหารมาทั้งวัน เตรียมทุกอย่างให้พร้อม พอแขกมาถึง แม่ยายแนะนำฉันว่า นี่แม่บ้านของเราเก่งมาก ทำอาหารอร่อย ทำความสะอาดเป็น ทุกคนหันมามองฉัน บางคนยิ้ม บางคนพยักหน้า แต่ไม่มีใครมองฉันเหมือนคนในครอบครัว ทุกคนมองฉันเหมือนคนรับใช้ แล้วแม่ยายก็สั่งให้ฉันไปเสิร์ฟอาหาร เติมน้ำ เก็บจานตลอดงาน ภัทระนั่งอยู่ข้างๆ ไม่ได้พูดอะไร ไม่ได้ช่วยอะไร เขาแค่นั่งคุยกับแขกเหมือนไม่มีฉันอยู่ คืนนั้นหลังจากแขกกลับหมดแล้ว ฉันนั่งร้องไห้อยู่ในห้องน้ำ น้ำตาไหลไม่หยุด แต่พอออกมาจากห้องน้ำ ฉันก็เช็ดน้ำตา ยิ้ม แล้วทำงานบ้านต่อ เพราะฉันยังคิดว่าถ้าฉันทำดีพอ สักวันพวกเขาคงจะเห็นคุณค่าของฉัน แต่ฉันคิดผิด ยิ่งฉันทำดี พวกเขายิ่งเหยียบย่ำฉัน แม่ยายเทน้ำสกปรกใส่หัวฉันต่อหน้าแขก แต่เธอไม่รู้ว่าฉันคือเจ้าของบริษัทที่เธอทำงาน ฉันจำได้ว่ามันเป็นวันเกิดของแม่ยาย ฉันเตรียมงานมาทั้งวัน ทำอาหารโปรดของเธอ ตกแต่งบ้านให้สวยงาม แขกมาเต็มบ้าน ทุกคนแต่งตัวสวย พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ฉันกำลังเดินเสิร์ฟอาหารอยู่ ก็สะดุดเท่านั้นเอง จานอาหารหล่นใส่กระโปรงของแขกคนหนึ่ง แม่ใหญ่เห็นเข้า เธอเดินเข้ามาหาฉันทันที คว้าแจกันน้ำสกปรกที่ใช้ปักดอกไม้ แล้วก็เทใส่หัวฉันต่อหน้าแขกทุกคน เธอตะโกนว่าไม่มีสมาธิทำอะไรก็ไม่เป็น เก็บของไปซักผ้าให้หมดเดี๋ยวนี้ อย่าออกมาให้ใครเห็นหน้า น้ำสกปรกไหลลงมาตามหน้า ตามคอ ตามตัว กลิ่นเหม็นของน้ำเน่าทำให้ฉันแทบอ้วก แต่ที่เจ็บกว่านั้นคือสายตาของคนที่อยู่ในงาน บางคนหัวเราะ บางคนส่ายหน้า บางคนมองด้วยความสงสาร แต่ไม่มีใครช่วย ภัทระยืนอยู่ไม่ไกล เขามองฉันแล้วก็หันหน้าหนี ฉันเดินเข้าไปในห้องซักผ้า ปิดประตู แล้วค่อยๆทรุดตัวลงนั่งกับพื้น น้ำตาไหลปนกับน้ำสกปรกที่ยังไหลอยู่บนหน้า ฉันถามตัวเองว่าทำไมต้องทนแบบนี้ ทำไมต้องอยู่ในบ้านนี้ แต่ตอนนั้นฉันยังไม่มีคำตอบ จนกระทั่งอีกสองเดือนต่อมา ทุกอย่างก็แย่ลงอีก วันที่สามีพาผู้หญิงใหม่เข้าบ้าน เขาบอกว่าแค่แม่บ้านไม่มีค่า สามเดือนต่อมา ฉันกลายเป็นเจ้านายคนใหม่ของเขา มันเป็นวันที่ฉันไม่มีวันลืม ฉันเพิ่งซักผ้าเสร็จกำลังตากผ้าอยู่ที่ระเบียงหลังบ้าน ก็ได้ยินเสียงรถจอดหน้าบ้าน ฉันเดินออกมาดู ก็เห็นพัทระลงจากรถ พร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันรู้จักดี เธอชื่อปภาวี เป็นเลขาคนใหม่ของพัด อายุ ยี่สิบห้า สวย ผิวขาว ทำผมยาวแต่งตัวเซ็กซี่ พัทระจูงมือเธอเดินเข้าบ้านมา ไม่สนใจว่าฉันกำลังยืนอยู่ตรงนั้น แม่ยายออกมาต้อนรับด้วยรอยยิ้ม เธอกอดประภาวีแล้วพูดว่า มาสิลูก แม่รอคอยมานานแล้ว ฉันยืนงงๆ ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ยายหันมามองฉัน แล้วสั่งว่า ยืนดูอะไร ไปทำน้ำมาเลี้ยงแขกสิ ฉันเดินเข้าไปในครัว มือสั่น หัวใจเต้นแรง พอกลับออกมาพร้อมน้ำผลไม้ ก็ได้ยินภัทระพูดว่า แม่ครับ ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะหย่ากับอารยา แล้วแต่งงานกับปภาวี แม่ยายยิ้มกว้าง แล้วพูดว่า ดีจัง แม่ก็คิดว่าถึงเวลาแล้ว อารยาไม่เหมาะกับบ้านเราหรอก ไม่มีอะไรเลย แค่แม่บ้านธรรมดาธรรมดา ถาดน้ำผลไม้ในมือฉันหล่นลงพื้น แก้วแตก น้ำกระเด็นไปทั่ว ทุกคนหันมามอง ภัทราบลุกขึ้น เดินเข้ามาหาฉัน เขามองฉันด้วยสายตาเย็นชา เขาพูดว่า ผมคิดมานานแล้ว เราไม่เหมาะกัน คุณไม่มีอะไรเลย ไม่มีการศึกษาดี ไม่มีตระกูล ไม่มีเงิน ไม่มีความสามารถ แค่แม่บ้านที่ทำงานบ้านก็ยังทำไม่เป็น ฉันพยายามพูด แต่เสียงไม่ออก เขาพูดต่อ ดูตัวเองสิ แค่แม่บ้านใครจะอยากได้ ผมอยู่กับคุณมาสามปี เหมือนเสียเวลาไปเปล่าๆ น้ำตาไหลออกมา แต่ฉันไม่ได้สนใจเช็ด ฉันมองเขา มองผู้ชายที่ฉันเคยรักมาก มองผู้ชายที่ฉันยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อเขา แต่ตอนนี้เขากลายเป็นคนแปลกหน้า ฉันถามเขาว่า คุณคิดแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาหัวเราะแล้วพูดว่า ตั้งแต่แรกแหละ ผมแต่งงานกับคุณ เพราะคิดว่าคุณมีเงิน มีตระกูล แต่ปรากฏว่าคุณไม่มีอะไรเลย พอรู้ว่าคุณไม่มีอะไร ผมก็เสียดายเวลาที่เสียไป ปภาวียิ้มเยาะแล้วพูดว่า พี่พัดเขาบอกว่าเบื่อคุณมานานแล้ว แค่ยังไม่มีคนที่ใช่ ตอนนี้เขามีฉันแล้ว คุณก็ควรไปสักที แม่ยายพูดเสริม ใช่แล้วไปเสียที อย่ามาทำให้บ้านเราเสียบรรยากาศ ของที่อยู่ในบ้านนี้เป็นของเรา แกไม่มีสิทธิ์เอาอะไรไปด้วย ฉันยืนนิ่ง ไม่รู้ว่าจะทำอะไร แล้วพัดก็เดินไปเปิดประตู เขาชี้ออกไปข้างนอก เขาพูดว่า ออกไปเดี๋ยวนี้ ผมไม่อยากเห็นหน้าคุณอีกต่อไป ฝนเริ่มตกแล้ว ตกหนักมาก ฉันมองออกไปข้างนอก แล้วมองกลับมาที่พวกเขา ฉันเดินไปหยิบกระเป๋าใบเล็กที่มีแค่โทรศัพท์กับกระเป๋าสตางค์ แล้วฉันก็เดินออกไป แม่ใหญ่ตะโกนตามหลังว่าจำไว้นะ ทุกอย่างในบ้านนี้เป็นของเรา แกไม่มีสิทธิ์อะไรเลย ประตูปิดลง ฉันยืนอยู่กลางสายฝน เปียกโชกไปทั้งตัว ไม่มีเงิน ไม่มีที่ไป ไม่มีอะไรเลย แต่รู้ไหม ตอนนั้นฉันรู้สึกโล่งใจ เพราะในที่สุดฉันก็ได้หลุดพ้นจากนรกที่ชื่อว่าบ้านหลังนั้น ฉันเดินไปนั่งที่ป้ายรถเมล์ฝนยังตกหนักแต่ฉันไม่สนใจ ฉันนั่งอยู่อย่างนั้นประมาณครึ่งชั่วโมง จนโทรศัพท์ในกระเป๋าดัง ฉันหยิบออกมาดู เป็นเบอร์ที่ไม่รู้จัก ฉันรับสาย เสียงผู้ชายดังขึ้น คุณอารยาใช่ไหมครับ ผมชื่อสมชาย เป็นทนายของคุณปู่ ผมตามหาคุณมาสามปีแล้ว ฉันตกใจ นานแค่ไหนแล้วที่ฉันไม่ได้ยินชื่อคุณปู่ ทนายพูดต่อ ผมมีข่าวไม่ดีต้องแจ้งให้ทราบ คุณปู่ของคุณเสียชีวิตเมื่อสองวันก่อน ท่านฝากจดหมายและพินัยกรรมไว้ให้คุณ ท่านมอบมรดกทั้งหมดให้คุณ รวมถึงตำแหน่ง ซี อี โอ ของกลุ่มบริษัทที่มีมูลค่ารวมกว่า สามหมื่น ล้านบาท ฉันนิ่งไป น้ำตาไหลออกมาอีกครั้ง แต่คนนี้ไม่ใช่น้ำตาเศร้า มันคือน้ำตาที่ปนความโล่งใจ ความโกรธ และความมุ่งมั่น ฉันถามทนายว่า ผมต้องทำอะไรบ้าง ทนายตอบว่า กรุณามาที่สำนักงานพรุ่งนี้ เราจะจัดการเรื่องเอกสารและการรับมรดกให้ คุณพร้อมจะกลับมารับตำแหน่งไหมครับ ฉันมองออกไปที่ท้องฟ้าที่กำลังตกฝน ฉันตอบว่า พร้อมค่ะ พร้อมมากเลย คืนนั้นฉันไปพักที่โรงแรมเล็กๆ ใช้เงินที่เหลืออยู่ในกระเป๋าสตางค์ ฉันอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วนั่งอ่านจดหมายจากคุณปู่ จดหมายเขียนว่า อารยาที่รัก ถ้าเธออ่านจดหมายนี้ แสดงว่าปู่ไปแล้ว ปู่ขอโทษที่ไม่ได้เจอเธอในครั้งสุดท้าย ปู่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงหนี เธออยากมีชีวิตที่เป็นของตัวเอง อยากเลือกเองว่าจะรักใคร จะใช้ชีวิตยังไง ปู่ไม่โกรธเธอเลย แต่ตอนนี้ปู่ต้องฝากภาระนี้ให้เธอแล้ว เธอเป็นทายาทคนเดียวของตระกูล เธอต้องกลับมารับมรดกและตำแหน่งนี้ ไม่ใช่เพราะปู่บังคับ แต่เพราะมีคนอีกหลายคนที่ต้องพึ่งพาบริษัทนี้ ปู่เชื่อว่าเธอจะทำได้ดี เธอฉลาด เธอเก่ง เธอมีความสามารถ แค่เธอต้องเชื่อมั่นในตัวเอง รักเธอเสมอ คุณปู่ ฉันอ่านจดหมายซ้ำแล้วซ้ำอีก น้ำตาไหลไม่หยุด คืนนั้นฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะกลับไป ไม่ใช่เพื่อคุณปู่ ไม่ใช่เพื่อบริษัท แต่เพื่อตัวฉันเอง เพื่อพิสูจน์ว่าฉันไม่ใช่แค่แม่บ้านที่ไม่มีค่าอย่างที่พวกเขาว่า วันรุ่งขึ้น ฉันไปพบทนาย เซ็นเอกสารต่างๆ รับมรดกและตำแหน่ง ซี อี โอ ทนายบอกว่าคุณต้องเรียนรู้เรื่องธุรกิจเยอะมาก ต้องพบผู้บริหาร ต้องประชุมคณะกรรมการ ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญมากมาย ฉันพยักหน้า ฉันพร้อมแล้ว สามเดือนถัดมา ฉันใช้เวลาทุกวินาทีกับการเรียนรู้ ฉันอ่านเอกสารทุกชิ้นของบริษัท ฉันพบผู้บริหารทุกคน ฉันเรียนรู้ทุกแผนกทุกโครงการ ฉันค้นพบว่าบริษัทหนึ่งที่กำลังจะล้มละลาย เป็นบริษัทที่พัทธะและแม่ยายทำงานอยู่ บริษัทนั้นมีปัญหาทางการเงินหนัก เจ้าของเก่ากำลังมองหาคนเข้าซื้อกิจการ ฉันยิ้ม นี่คือโอกาสของฉัน ฉันสั่งให้ทีมงานเตรียมแผนเข้าซื้อกิจการ ฉันศึกษาทุกรายละเอียด วางแผนทุกขั้นตอน แล้ววันนั้นก็มาถึง วันที่ฉันจะกลับไปพบพวกเขาอีกครั้ง พวกเขาไล่ฉันออกจากบ้านในคืนฝนตก วันนี้ฉันไล่พวกเขาออกจากบริษัทต่อหน้าพนักงาน ห้าร้อย คน วันประชุมใหญ่มาถึง ฉันแต่งตัวในชุดสูทสีดำที่ตัดเย็บพิเศษ ใส่รองเท้าส้นสูงแบรนด์เนม ทำผมให้เรียบร้อย แต่งหน้าให้ดูมีอำนาจ ฉันมองตัวเองในกระจก ไม่เหลือร่องรอยของแม่บ้านที่ถูกเหยียบย่ำอีกต่อไป คนที่ยืนอยู่ตรงหน้ากระจก คือ ซี อี โอ ของกลุ่มบริษัทใหญ่ เป็นผู้หญิงที่มีอำนาจและความมั่นใจ ฉันเดินออกจากห้องขึ้นรถหรูที่มีคนขับรอรับอยู่ รถแล่นไปที่บริษัทที่ที่พัทธะและแม่ยายทำงาน ฉันรู้ว่าวันนี้พวกเขาตื่นเต้นมาก เพราะจะได้พบกับเจ้าของคนใหม่ที่เข้ามาซื้อบริษัท พวกเขาคงไม่คิดว่าเจ้าของคนใหม่คือใคร รถจอดหน้าตึก ฉันลงจากรถ พนักงานรักษาความปลอดภัยก้มศีรษะไหว้ ฉันเดินเข้าไปในตึก ทุกคนที่เจอหน้าต่างก้มศีรษะไหว้ ฉันเดินเข้าลิฟต์ กดชั้นที่ห้องประชุมใหญ่อยู่ ลิฟต์เปิด ฉันเดินออกไป ทนายและผู้ช่วยเดินตามหลัง เราเดินไปที่ห้องประชุม ประตูเปิด ห้องประชุมใหญ่เต็มไปด้วยผู้บริหารและพนักงานระดับสูง มีคนประมาณ ห้าสิบ คน และที่แถวหน้า ฉันเห็นพัทธะกับแม่ยายนั่งอยู่ พวกเขายังไม่ได้หันมามอง กำลังคุยกันอยู่ ฉันเดินเข้าไปในห้อง เสียงรองเท้าส้นสูงดังก้องไปทั่วห้อง ทุกคนหันมามอง แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นยืน พัดและแม่ยายหันมา พอเห็นฉัน ใบหน้าของพวกเขาซีดเผือดทันที แม่ยายลุกขึ้นยืน ปากอ้าค้าง พัดจ้องมองฉันด้วยสายตาไม่อยากเชื่อ ฉันเดินไปยืนที่หัวโต๊ะประชุม มองไปรอบๆห้อง ฉันพูดว่า สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันชื่ออารยานางามเลิศ ซี อี โอ ของกลุ่มบริษัทนางามเลิศ และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ดิฉันคือเจ้าของบริษัทนี้ด้วย ห้องเงียบสนิท พัดพยายามพูด แต่เสียงไม่ออก แม่ยายก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้าซีดขาว เธอพูดว่า นี่มัน อารยาหรอ นี่มันเป็นไปไม่ได้ ฉันยิ้มแล้วพูดว่า เป็นไปได้สิคะคุณวรรณา หรือว่าคุณลืมไปแล้วว่า สามปีก่อน คุณเคยบอกว่าฉันไม่มีอะไรเลย แค่แม่บ้านธรรมดาธรรมดา พัดลุกขึ้นยืน เขาเดินเข้ามาหาฉัน เขาพูดว่า อารยา นี่มันเรื่องอะไร คุณ คุณเป็น ซี อี โอ หรอ นี่มันเป็นไปได้ยังไง ฉันมองเขาตรงๆ แล้วพูดว่า มันเป็นไปได้ค่ะ เพราะฉันไม่ใช่แค่แม่บ้านอย่างที่คุณคิด ฉันคืออารยา นางงามเลิศ ทายาทคนเดียวของตระกูลนางงามเลิศ เจ้าของกลุ่มบริษัทที่มีมูลค่ารวมกว่า สามหมื่น ล้านบาท ทุกคนในห้องอ้าปากค้าง แม่ยายถอยหลัง เธอสะดุดเก้าอี้แทบล้ม พัดยืนนิ่ง ใบหน้าเขาเปลี่ยนจากซีดเผือดเป็นแดงก่ำ ฉันหันไปมองทุกคนในห้อง แล้วพูดต่อ ในฐานะเจ้าของคนใหม่ ดิฉันได้ตรวจสอบการดำเนินงานของบริษัทนี้อย่างละเอียด และพบว่ามีการทุจริตและคอร์รัปชันหลายเรื่อง โดยเฉพาะในแผนกขายที่คุณพัดเป็นผู้จัดการ ฉันเปิดโปรเจคเตอร์ แสดงหลักฐานทั้งหมดที่ทีมงานของฉันรวบรวมมา มีเอกสารการโกงค่าคอมมิชชั่น การรับสินบนจากลูกค้า การปลอมแปลงตัวเลขยอดขาย ทุกคนมองไปที่พัด พัดพยายามอธิบาย เขาพูดว่า นี่มันไม่จริง มันเป็นการใส่ร้าย ฉันยิ้มเย็นๆ แล้วพูดว่า ไม่จริงหรอคะ ทีนี้มาดูส่วนของคุณแม่บ้าง ฉันเปลี่ยนสไลด์ แสดงหลักฐานการทุจริตของแม่ยาย เธอเป็นหัวหน้าแผนกบัญชี และมีการยักยอกเงินบริษัทไปหลายล้านบาท แม่ยายร้องไห้ออกมา เธอพูดว่า นี่มันไม่ใช่ ฉันไม่ได้ทำ ฉันพูดว่า หลักฐานชัดเจนค่ะ ดิฉันได้ส่งเรื่องนี้ให้กับตำรวจแล้ว พวกคุณจะต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย แม่ยายบอกว่า แต่เธอไม่รู้ว่าฉันคือเจ้าของบริษัทที่เธอทำงาน ฉันเงียบไป มองเธอตรงๆ แล้วฉันพูดว่า ตอนที่คุณเทน้ำสกปรกใส่หัวฉันต่อหน้าแขก คุณคิดว่าฉันเป็นใคร ตอนที่คุณบอกว่าฉันไม่มีสิทธิ์อะไรในบ้านนั้น คุณคิดว่าฉันเป็นใคร ตอนที่คุณไล่ฉันออกจากบ้านในคืนฝนตก คุณคิดว่าฉันเป็นใคร แม่ยายร้องไห้หนักขึ้น พัดเธอเดินเข้ามาใกล้ เขาคุกเข่าลง เขาพูดว่า อารยา ขอโทษ ผมผิดจริงๆ ผมไม่รู้ว่าคุณคือใคร ถ้าผมรู้ ผมจะไม่ทำแบบนั้นเลย ฉันมองเขาแล้วพูดว่า นั่นไง ปัญหาอยู่ตรงนี้ คุณจะไม่ทำแบบนั้น ถ้ารู้ว่าฉันคือใคร แต่คุณทำกับฉันแบบนั้นได้ เพราะคุณคิดว่าฉันไม่มีค่า ไม่มีอำนาจ ไม่มีอะไรเลย เขาพยายามจับมือฉัน แต่ฉันถอยออกมา ฉันพูดว่า คนที่มีค่าคือคนที่ปฏิบัติต่อคนอื่นด้วยความเคารพ ไม่ใช่คนที่มีเงินหรือมีอำนาจ คุณไม่เคยเข้าใจเรื่องนี้เลย ฉันหันไปมองทุกคนในห้อง แล้วประกาศว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณพัฒธาและคุณวรรณาถูกไล่ออกจากบริษัทนี้ ทั้งสองคนจะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายสำหรับการทุจริตที่ทำไว้ รปภ.เข้ามาในห้อง พวกเขาเดินไปหาพัฒธาและแม่ยาย พัฒธาพยายามขัดขืน แต่ถูกลากออกไป แม่ยายร้องไห้ตะโกนว่า อารยา ขอร้องล่ะ ให้อภัยเราที ฉันผิดจริงๆ แต่ฉันไม่ได้หันไปมอง ฉันยืนนิ่ง มองพวกเขาถูกลากออกไปจากห้องประชุม แล้วประตูก็ปิด ห้องเงียบสนิท ฉันหันไปมองพนักงานที่เหลืออยู่ แล้วพูดว่า ดิฉันรู้ว่าวันนี้ทุกคนตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ดิฉันอยากให้ทุกคนรู้ว่า ดิฉันเข้ามาที่นี่ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อปรับปรุงบริษัทนี้ให้ดีขึ้น ให้เป็นที่ทำงานที่ดีสำหรับทุกคน ที่ทุกคนได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรม ไม่ว่าจะเป็นใคร มีตำแหน่งอะไร ทุกคนปรบมือ ฉันยิ้ม แล้วพูดว่า เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน มาทำให้บริษัทนี้เติบโตไปด้วยกัน หลังจากประชุมเสร็จ ฉันเดินออกมาจากห้อง ทนายเดินตามมา เขาพูดว่า คุณอารยาทำได้ดีมาก คุณปู่คงภูมิใจมาก ฉันยิ้ม น้ำตาเอ่อขึ้นมาอีกครั้ง ฉันพูดว่า ขอบคุณค่ะ ข่าวเรื่องนี้แพร่กระจายไปทั่วประเทศในไม่กี่ชั่วโมง ทุกสื่อพูดถึงเรื่องของแม่บ้านที่ถูกเหยียบย่ำ กลับมาเป็น ซี อี โอ และไล่อดีตสามีกับแม่ยายออกจากบริษัท มีคนเขียนบทความ มีคนทำคลิป มีคนแชร์เรื่องราวของฉันไปทั่ว บางคนชื่นชม บางคนวิพากษ์วิจารณ์ บางคนบอกว่าฉันโหดร้ายเกินไป แต่ฉันไม่สนใจ เพราะฉันรู้ว่าฉันทำสิ่งที่ถูกต้อง สองเดือนต่อมา ฉันยืนอยู่หน้าตึกใหม่ของมูลนิธิที่ฉันเพิ่งตั้งขึ้น มูลนิธิช่วยเหลือผู้หญิงที่ถูกทารุณกรรมในครอบครัว ฉันต้องการให้ผู้หญิงที่เคยผ่านสิ่งเดียวกับฉัน ได้รับความช่วยเหลือ ได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ได้มีความเชื่อมั่นในตัวเอง วันเปิดมูลนิธิมีผู้หญิงมาลงทะเบียนเป็นร้อย ฉันพูดคุยกับพวกเธอทีละคน ฟังเรื่องราว ฟังความเจ็บปวด แต่ละเรื่องทำให้ฉันคิดถึงตัวเอง และฉันตั้งใจว่าจะช่วยพวกเธอทุกคน ส่วนพัฒธาและแม่ยาย พวกเขาถูกตำรวจจับ ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ข่าวออกทุกวัน ภาพพวกเขาถูกนำตัวขึ้นศาล สังคมตีตราพวกเขาไม่มีใครอยากจ้างงาน ปภาวีเลขาสาวที่เคยเป็นชู้กับพัฒธา ก็ถูกไล่ออกจากบริษัท ไม่มีที่ไหนรับเข้าทำงาน พวกเขาต้องทำงานรับจ้างทั่วไป เพื่อหาเงินจ่ายค่าทนาย ค่าปรับ ชีวิตของพวกเขาพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง บางคนบอกว่าฉันโหดร้ายที่ทำแบบนี้ แต่ฉันไม่คิดว่าฉันโหดร้าย ฉันแค่ให้พวกเขาได้รับในสิ่งที่พวกเขาทำ ฉันแค่ให้ความยุติธรรมเกิดขึ้น วันหนึ่ง ฉันได้รับจดหมายจากแม่ยาย เธอเขียนว่า อารยาที่รัก ฉันรู้ว่าฉันไม่มีสิทธิ์ขอให้เธอให้อภัย แต่ฉันอยากบอกว่าฉันเสียใจจริงๆ ฉันผิดมาก ฉันไม่ควรปฏิบัติกับเธอแบบนั้น ฉันไม่ควรดูถูกเธอ ฉันไม่ควรทำให้เธอเจ็บปวด ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่า คุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่เงินทอง ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง แต่อยู่ที่การปฏิบัติต่อกัน ฉันขอโทษจริงๆ ฉันอ่านจดหมายจบ พับเก็บไว้ในลิ้นชัก ฉันไม่ได้ตอบกลับ ไม่ใช่เพราะฉันยังโกรธ แต่เพราะฉันไม่มีอะไรจะพูดกับเธอแล้ว ชีวิตของฉันเดินหน้าต่อไป บริษัทเติบโตขึ้นทุกเดือน มูลนิธิช่วยเหลือผู้หญิงได้มากขึ้นทุกวัน ฉันมีความสุข ไม่ใช่เพราะฉันมีเงิน มีอำนาจ แต่เพราะฉันได้ทำในสิ่งที่มีความหมาย ได้ช่วยเหลือคนอื่น ได้ใช้ชีวิตตามที่ฉันต้องการ และที่สำคัญที่สุด ฉันได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ อย่าดูถูกคนจากสิ่งที่เขาเป็นในตอนนี้ เพราะคุณไม่รู้ว่าเขามีศักยภาพแค่ไหน ความเคารพนั้นไม่ได้มาจากสถานะ แต่มาจากการปฏิบัติต่อกัน และคนที่แท้จริง มีค่าคือคนที่ให้เกียรติคนอื่น ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นใคร นี่คือเรื่องราวของฉัน อารยา นางามเลิศ จากแม่บ้านที่ถูกดูถูก กลับมาเป็น ซี อี โอ และฉันภูมิใจในทุกย่างก้าวที่เดินมา เพราะมันทำให้ฉันเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น ฉลาดขึ้น และเมตตาขึ้น ฉันไม่เคยเสียใจที่ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมา เพราะมันทำให้ฉันเข้าใจความเจ็บปวดของคนอื่น และทำให้ฉันมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือคนที่กำลังเจ็บปวด เหมือนที่ฉันเคยเป็น นี่คือบทเรียนที่ฉันอยากฝากไว้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่แย่แค่ไหน จงอย่ายอมแพ้ ไม่ว่าจะมีคนดูถูกคุณแค่ไหน จงอย่าเชื่อ เพราะคุณมีค่ามากกว่าที่คนอื่นมองเห็น และสักวันหนึ่ง โอกาสของคุณจะมาถึง เมื่อโอกาสนั้นมา จงใช้มันอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อสร้างสิ่งที่ดีกว่า ไม่ใช่เพื่อทำลายคนอื่น แต่เพื่อยกระดับตัวเอง และที่สำคัญที่สุด จงจำไว้ว่า ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณมีเงินเท่าไหร่ มีอำนาจแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าคุณใช้สิ่งที่คุณมีไปทำอะไร และคุณทำให้ชีวิตของคนอื่น ดีขึ้นได้แค่ไหน นี่คือเรื่องราวของฉัน และฉันหวังว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณที่กำลังผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก จงเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะวันของคุณจะมาถึงเหมือนที่วันของฉันมาถึง